ตอนที่เราเดินเข้าไปในร้านหนังสือเพื่อที่จะหาหนังสือสักเล่ม หนังสือเล่มนี้ก็ดึงดูดความสนใจแล้วก็สะดุดตาเราเป็นอย่างมากเลย เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะตรงกับเรา จากการที่อ่านจากชื่อเรื่องแล้วก็ลองอ่านเรื่องย่อจากปกหลังทำให้เราตัดสินใจที่จะเลือกหนังสือเล่มนี้ เพราะว่าเราต้องการที่จะเข้าใจความรู้สึกของตัวเองให้มากขึ้น แล้วก็เพื่อจะมาบอกเล่าแล้วก็ส่งต่อประสบการณ์จากการอ่านนะคะ ซึ่งตอนแรกเราก็คิดนะคะ ว่าคนที่ขี้คิดมาก อ่อนไหวง่าย แล้วก็กังวลไปกับทุกอย่างที่เหมือนกับเรา คงมีไม่เยอะหรอก แต่ที่ไหนได้ เมื่อลองเปิดอ่านช่วงแรกๆ ก็ทำให้เรารู้เลยค่ะ ว่ามีจำนวนไม่น้อยเลย แล้วก็แทบจะเป็นส่วนใหญ่เลยด้วยซ้ำ ซึ่งมันก็ทำให้เราตกใจมากเลยนะคะ เพราะว่าเราไม่คิดว่าจะมีคนที่คิดมาก แล้วก็ขี้อ่อนไหวง่ายที่เหมือนกับเรา ซึ่งแต่ละคนนั้นก็แตกต่างกันไปจากทั้งมุมมอง แล้วก็ความสามารถในการตั้งรับของปัญหาต่างๆ สวัสดีค่ะ นางสาวศจิษฐา อารินทร์ คณะสหเวชศาสตร์ สาขาเทคนิคการแพทย์ กับหนังสือที่มีชื่อว่า ฉันไม่ได้อ่อนไหว เธอนั่นแหละที่ทำเกินไป ก่อนอื่นเลย มีใครที่เป็นเหมือนกับเราไหมคะ ที่ไม่ว่าจะมีใครมาพูดอะไรนิดๆน้อยๆ หรือแม้แต่มีการกระทำอะไรเล็กๆหน่อยๆ มาทำให้เราคิดมาก มันกลับรวมตัวกันสร้างขึ้นมาทำให้เราอ่อนไหว คิดมาก แล้วก็กังวลไปกับสิ่งเหล่านั้นทั้งหมดเลย บางทีเราก็คิดนะคะ ว่าเป็นที่ตัวของเราเองหรือเปล่า ที่คิดมากไปเอง แล้วก็อ่อนไหวมากไป ทำไมคนอื่นๆไม่เห็นจะมานั่งกังวล นั่งอ่อนไหวเหมือนที่เราเป็นเลย แม้แต่การกลัวผลที่จะตามมาจากการกระทำของตัวเอง ทุกคนเชื่อไหมคะ แม้แต่การพูดความรู้สึกของตนเอง บางครั้งเราก็ยังแทบไม่กล้าเลยค่ะ เพราะเรากลัวว่าสิ่งที่เราพูดออกไปจะกระทบกับคนคนนั้นมากเกินไปไหม เราจะพูดอะไรที่ทำร้ายจิตใจเขาเกินไปมากไปหรือเปล่า ก่อนอื่นเลยคือมีใครที่เป็นเหมือนกันไหมคะ ที่ไม่ว่าจะมีใครมาพูดอะไรนิดๆหน่อยๆ หรือมีการกระทำอะไรที่เล็กๆน้อยๆมากๆ แต่มันกลับมาทำให้เราคิดมาก แล้วก็อ่อนไหวไปกับสิ่งเหล่านั้นทั้งหมด บางทีเราก็คิดนะคะ ว่าเป็นที่ตัวเราเองหรือเปล่าที่คิดมาก แล้วก็อ่อนไหวไปทั้งหมดเลย ทำไมคนอื่นไม่เห็นจะมานั่งคิดมากแบบที่เราเป็น หรือแม้แต่การกลัวผลที่จะตามมาจากการกระทำ ทุกคนเชื่อไหมคะ แม้แต่การพูดความรู้สึกของตนเองที่เป็นสิ่งที่แสนจะเรียบง่าย บางทีเราก็ยังกลัว แล้วก็ไม่กล้าที่จะพูดออกไปเลยค่ะ เพราะเรากังวลเกินไป ที่จะพูดอะไรออกไป มันอาจจะทำให้เพื่อนคนนั้นหรือคนคนนั้นรู้สึกแย่ รู้สึกวิตกกังวลหรือคิดมากเหมือนที่เราเป็นจากการพูดของคนอื่น ซึ่งเราเชื่อว่าหนังสือเล่มนี้จะทำให้ทุกคนเข้าใจถึงการกระทำแล้วก็เหตุผลนั้นที่เราคิดมากเกินไป ทุกคนเคยตกอยู่ในสถานการณ์นี้กันไหมคะ ที่ว่าพอเราแสดงความรู้สึกไม่พอใจของตัวเองออกไป อีกฝ่ายกลับพูดขึ้นมาว่า เรื่องแค่นี้เองอ่อนไหวมากไปอยู่ได้ จากเดิมที่เป็นคนเงียบๆไม่ค่อยแสดงความรู้สึกอยู่แล้ว เวลาพูดเรื่องอะไรที่จริงจัง อีกฝ่ายดันมองว่าเป็นเรื่องไร้สาระ ซึ่งเอาเข้าจริง น่าจะมีค่าไม่ต่างจากหน้ากากอนามัยที่ใช้แล้วทิ้งเลยล่ะค่ะ ทำให้เห็นเลยว่าไม่ใช่เพียงแต่ล้ำเส้นความรู้สึกของเรา แต่เขาดันมีความสามารถในการเปลี่ยนความไร้มารยาทของตน ให้กลายเป็นเรื่องที่ว่าเรานั้นอ่อนไหวแล้วก็คิดมากเองเกินไป สถานการณ์ก็จะถูกพลิกว่าเป็นความผิดของเราโดยทันทีเลยล่ะค่ะ ว่าเรื่องแค่นี้ทำเป็นพูดเล่นด้วยไม่ได้ ใจแคบจัง ซึ่งมันก็น่าเศร้านะคะ ที่เราต้องคอยแบกรับสิ่งเหล่านั้น โดยที่ตัวเราเองไม่ได้ต้องการเลย ซึ่งเรื่องข้างต้นนะคะ ก็เป็นเรื่องของคุณซอนฮา นักศึกษามหาวิทยาลัยหนึ่งที่เกาหลี ที่มารับคำปรึกษาจากนักจิตแพทย์ที่ชื่อว่ายูอึนจอง หรือว่าผู้เขียนหนังสือเล่มนี้นั่นเองค่ะ อีกทั้งคุณซอนฮายังได้รับคำพูดที่ว่า เพราะว่าหวังดีกับเธอหรอกนะ แต่แท้จริงแล้วทุกคนเชื่อไหมคะ ว่าจริงๆมันก็คือคำพูดที่หวังดีกับตัวเองนั่นแหละค่ะ แต่ดันหาคำพูดที่สวยหรูมาทำให้เราอยากก้มหน้าก้มตาอยู่เงียบๆ แล้วก็เป็นฝ่ายที่ยอมคำนึงถึงความรู้สึกของอีกฝ่ายแทนเสียเอง ซึ่งจริงๆ คนเหล่านี้มีชื่อเรียกนะคะ นั่นก็คือแวมไพร์อารมณ์ ซึ่งมีลักษณะไม่ได้ต่างจากนักพนันเลยล่ะค่ะ ที่คอยสนุกอยู่กับการบีบเค้นความรู้สึก มักมีความสุขอยู่กับความทุกข์ของผู้อื่น ยกตัวอย่างได้ง่ายๆเลยนะคะ เช่น เมื่อเราบอกว่าในที่สุดก็มีที่เรียน ดีใจจัง เขาก็จะพูดกลับมาว่าสอบเข้าได้แล้วยังไงล่ะ เรียนให้มันจบก่อนไหม ทำมาเป็นอวดอยู่ได้ และเมื่อพอเราเริ่มทำงาน เขาก็จะพูดขัดด้วยคำพูดที่ว่าเงินเดือนแค่นี้เอง ทำมาเป็นอวด แต่ถ้าหากลองสังเกตคำพูดที่ว่าสมัยก่อนนะ เด็กสมัยนี้นี่มัน ก็จะแสดงให้เห็นเลยล่ะค่ะ ว่าอยู่กันคนละเจเนอเรชันอย่างโจ่งแจ้งเลย ซึ่งมันอาจจะนำพาไปสู่ความขัดแย้งขึ้นมาได้นะคะ โดยสิ่งที่ทำง่ายที่สุดคือการนิ่งเงียบ แล้วก็การหลบหนีค่ะ แต่ก็ต้องยอมรับนะคะ ว่าไม่สามารถแก้ไขไปได้ทุกเรื่อง แล้วก็แก้ไขไปได้โดยตลอด เพียงแต่เป็นการแก้ไขปัญหาโดยเบื้องต้นเท่านั้นเอง ซึ่งเราต้องทำตัวให้เป็นปัจเจกชน ที่ต้องฉลาดทั้งการแยกตัวเองรักษาเขตแดนอารมณ์ และการอยู่ร่วมกันโดยไม่ข้ามล้ำเขตแดนของผู้อื่น โดยหลังจากนั้นคุณยูอึนจองก็ได้แบ่งหนังสือเล่มนี้ออกเป็นหลายๆ chapter เข้าด้วยกัน ซึ่งในแต่ละ chapter นั้นก็จะมี quote คำพูดมากมายที่แฝงมาจากความคิดของผู้ที่มารับคำปรึกษานะคะ ซึ่งเราจะหยิบยก chapter ที่ 1 มา chapter ที่ 1 ว่าด้วยเรื่อง ฉันอ่อนไหวหรอ ไม่ใช่เธอที่ทำเกินไปหรอ feat กับคำพูดที่ว่า หยุดพูดได้แล้ว เราจะพบกับคำพูดที่ว่า ถ้าแม้แต่เธอก็มีความสุข คนอื่นเป็นยังไงไม่รู้ แต่เธอจะมีความสุขมากกว่าฉันไม่ได้ ฉันจึงอยากให้เธอเป็นคนอมทุกข์อยู่อีกต่อไป ซึ่งคุณยูอึนจองได้ให้คำจำกัดความว่า พฤติกรรมล้วนมาจากความเคยชิน คำพูดคืออุปนิสัย รูปพรรณคือลักษณะ และโหงวเฮ้งคือวิทยาศาสตร์ค่ะ โดยท้ายที่สุดแล้ว คุณยูอึนจองก็ได้ให้คำพูดที่ว่า ขอให้ทั้งคุณและฉันที่กำลังก้าวผ่านช่วงเวลาอันแสนหนาวเหน็บของชีวิต จงประสบแต่ความโชคดี พร้อมทั้งเราไม่สามารถเติบโตอย่างมั่นคงได้ หากยังไม่สามารถแก้ไขอารมณ์และความเสียใจจากความสัมพันธ์ที่ยังคงติดค้าง หวังว่าเมื่อได้อ่านหนังสือเล่มนี้แล้ว ทุกคนจะสามารถคลี่คลายก้อนด้ายแห่งความกังวล และมีความสัมพันธ์ที่ไม่ว่างเปล่าอีกต่อไป ยูอึนจอง